ผมนะครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พรรคประชาชนนะครับพร้อมด้วยสส.ฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต3จังหวัดภูเก็ตพรรคประชาชนนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ อยากจะย้อน ความจำกันไปนิดนึงนะครับเมื่อ1ปีที่แล้วนะครับในพื้นที่ตำบลกะรนนะครับเคยมีเหตุการณ์ดินโคลนสไลด์ใหญ่นะครับวันนั้นนะครับมีผู้สูญเสียชีวิตถึง13รายนะครับวันนี้ครับผ่านไปแล้ว1ปีนะครับปัจจุบันยังไม่มีความคืบหน้าของคดีแต่อย่างใดนะครับถ้าผมขอท้าความกลับไปครับเมื่อวันที่23สิงหาคม2567นะครับในพื้นที่ตำบลกะรนนะครับจังหวัดภูเก็ตนะครับซอยประตัก2และซอยประตัก8นะครับได้รับผลกระทบจากดินโคลนสไลด์นะครับแล้วนำไปสู่การสูญเสียชีวิตถึง13รายนะครับมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับวันนี้ทางเทศบาลตำบลกะรนนะครับได้ช่วยเหลือตามระเบียบของภาครัฐไปแล้วแต่ความสูญเสียครั้งนั้นครับเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงมากนะครับยังส่งผลกระทบต่อจิตใจ ต่อพ่อแม่พี่น้องที่ยังอาศัยอยู่ในพื้นที่ในปัจจุบันนะครับเรายังไม่มีมาตรการการป้องกัน การดินโคลนสไลด์แต่อย่างใดเลยนะครับรวมจนถึงคดีความต่างๆที่ดำเนินคดียังไม่มีความคืบหน้านะครับแม้ว่าเรื่องจะผ่านไปแล้ว1ปีครับทางผู้ได้รับผลกระทบที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนนับล้านบาทนะครับและเจ้าของยังไม่สามารถหาเงินส่วนอื่นมาซ่อมแซมบ้านเรือนได้นะครับชีวิตของท่านป้าท่านหนึ่งครับพลัดพรากบ้านเกิดมานะครับเพื่อมาประกอบอาชีพในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแต่ต้อง หาเงินเลี้ยงชีพแต่ต้อง ไปหารายได้มาซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับแล้วจนถึงมีการสูญเสียแล้วก็มีคู่รักชีวิตนะครับเพิ่งแต่งงานกันนะครับนอนหลับอยู่นะครับก็เกิดดินสไลด์นะครับทับร่างจนเสียชีวิตรวมจนถึงพี่น้องแรงงานชาวเพื่อนบ้านนะครับซึ่งเป็นเวลาที่อยู่ในช่วงเวลาพักผ่อนนะครับทำให้ดินโคลนสไลด์มาทับเสียชีวิตทั้งครัวเรือนนะครับวันนี้ครับผลกระทบที่ได้รับนะครับความเป็นอยู่ต้องวิ่งหาเงินนะครับไปวางประกันศาลนะเพื่อที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับมูลนิธินะครับที่ประกอบในเรื่องของพระใหญ่นะครับที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับต้องไปหยิบยืมหาเงิน ไปวางศาลนะครับและต้องขอขอบคุณสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะครับที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด นะครับอันนี้ครับผมทราบมาว่าครับขณะนี้ครับมีพระชั้นผู้ใหญ่จังหวัดภูเก็ตพยายามที่จะวิ่งเต้น นะครับให้ กรมศาสนาขออนุญาตป่าไม้กลับมาเปิดดำเนินการคดีพระใหญ่ ซึ่งอันนี้ครับเราไม่เห็นด้วยครับว่าการที่จะเอาพระพุทธศาสนามาหาคดียังไม่มีความรับผิดชอบ เนื่องจากว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้จำนวน 5 ไร่ มีการก่อสร้างอาคารนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตก็ยังไม่ได้เดิมคดีทำให้เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุดินสไลด์ แล้วนำพาดินโคลนไปทับร่างผู้เสียชีวิตถึง 13 ราย วันนี้ยังไม่ได้รับการเยียวยาแต่อย่างใด คดียังไม่มีความคืบหน้านะครับ และหน่วยงานที่จะขออนุญาต หรือ ให้เปิดทำการ มีมาตรการทั้งหมด 25 ข้อนะครับ อันนี้ก็มีการบีบบังคับ พระในพื้นที่ให้เซ็นอนุญาตโดยมีพระผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังไปวิ่งเบื้องบนนะครับ ให้มีการเปิดเพื่อ ทำมาหากินกับพระพุทธศาสนา ผมจึงอยากเรียกร้องนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เร่งดำเนินการหาแนวทางป้องกันเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นซ้ำในอนาคต ไม่ให้นำเอาพระพุทธศาสนาไปหากินให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือผู้ที่ตั้งตัวเองว่าเป็นมูลนิธินะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ มีการเก็บเงินและตรวจสอบเส้นทางการเงิน หรือไม่วันนี้ต้องร้องเรียนไปยังปปงครับ ขอให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของมูลนิธิที่ประกอบการเกี่ยวกับพระใหญ่นี้ ว่าเส้นทางการเงินไปทางด้านไหนนะครับ และเรายังคงไม่ได้คำตอบใดๆทั้งสิ้นจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รวมจนถึงอัยการ รวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ทั้งที่กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชี้ชัดมาแล้ว แนวเหตุของดินสไลด์มาจากการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ 5 ไร่ที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ เดี๋ยวเชิญสสที่กันครับ
ผมฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 3 พรรคประชาชนครับ ในมุมของกรรมาธิการการที่ดินที่ได้นำเรื่องนี้มาพิจารณานะครับก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันมาหลายรอบประชุมกันหลายครั้งแต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับในการที่จะให้ป่าไม้เนี่ยเพิกถอนใบอนุญาตเพราะการขออนุญาตนั้นเดิมขอโดยวัดนะครับแต่ต่อมาเนี่ยทางมูลนิธิซึ่งเป็นเอกชนนำมาใช้ก็ถือว่าขัดต่อระเบียบการใช้อนุญาตพื้นที่ป่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาสืบสวนต่อไปว่าเหตุใดจึงมีการปล่อยปละละเลยให้การกระทำดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ 2 การขยายพื้นที่ก่อสร้างใหม่จนเป็นเหตุให้ดินสไลด์เนี่ยทำไมยังไม่มีใครรับผิดชอบทำไมยังไม่มีหน่วยงานมาสั่งรื้อถอนทำลายในสิ่งที่ก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็แปลกใจและสงสัยครับว่าทำไมถึงปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับขอฝากไปยังผู้ที่รับผิดชอบครับ วันนี้คุณอ้างว่าคุณทำเพื่อพระพุทธศาสนา แต่ในทางกลับกันมีผู้เสียชีวิตถึง 13 ราย แต่ไร้ซึ่งการรับผิดชอบเยียวยาใด ๆ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าวันนี้คุณจะอยู่ที่ไหนระหว่างข้างบนหรือข้างล่าง ก็ฝากให้ผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยได้มีความ สำนึกนะครับในชีวิตของเพื่อนพี่น้องที่สูญเสียชีวิตไปแล้วด้วยครับ
มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ